สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอและยกตัวอย่างเรื่องคำตอบของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรแบบสั้นๆกันนะคะ
คู่อันดับที่ค่า x และค่า y นำไปแทนในสมการ แล้วทำให้สมการเป็นจริง จะเป็นคำตอบของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรค่ะ
คำตอบของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรอาจเป็นได้กรณีใดกรณีหนึ่งในสามกรณีดังนี้ หนึ่ง มีคำตอบเพียงคำตอบเดียว สอง มีคำตอบหลายคำตอบ สาม ไม่มีคำตอบค่ะ
มาดูตัวอย่างแบบง่ายๆกันนะคะ กำหนด x บวก y เท่ากับ เก้า กำหนด หนึ่ง และ แปด ไว้ แล้วทั้งสองตัวนี้จะเป็นคำตอบของสมการหรือไม่ เพราะเหตุใดคะ
เป็นค่ะ เพราะถ้าแทนค่า x ด้วยหนึ่งและแทนค่า y ด้วยแปด จะได้เก้าค่ะ ดังนั้นหนึ่งและแปดเป็นคำตอบของสมการ x บวก y เท่ากับเก้าค่ะ
ตัวอย่างอีกอันก็จะเป็นสมการเดียวกันกับข้อก่อนหน้านี้ค่ะ แต่เปลี่ยน x เป็นลบห้า แล้ว y เป็น สิบสี่ แล้วทั้งสองจำนวนเป็นคำตอบของสมการหรือไม่อย่างไรคะ
เป็นค่ะ เพราะว่าลบห้าบวกสิบสี่เท่ากับเก้าค่ะ
ใช่ค่ะ จากทั้งสองตัวอย่างข้างต้น จะเห็นว่ามีค่า x และค่า y มากกว่า หนึ่ง คู่ ที่ทำให้สมการ x บวก y เท่ากับ เก้า เป็นจริง ดังนั้นคำตอบสมการนี้มีได้หลายคำตอบค่ะ เอาละค่ะ วันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ